ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Undertale Alternative Universe Story ในตอนของสรุปเรื่องราวของจักรวาล Horror Tale จบช่วงแรกของเนื้อเรื่อง phase หนึ่งจัดว่ารอคอยกันมาอย่างยาวนานสำหรับเรื่องราวของจักรวาล Horror Tale นับตั้งแต่ที่สร้างจักรวาลนี้ขึ้นมา ทั้งในรูปแบบแฟนเกมและใน comic ในที่สุดเนื้อเรื่องที่สุดแสนจะยาวนานก็ได้จบลงในเนื้อเรื่อง phase แรกเสียทีจักรวาล Horror Tale เพิ่งจบ phase ที่หนึ่ง Horror Sans ในปัจจุบันแม่งไปมีชื่อเสียงอยู่ในกลุ่ม Bad Guy หรือแม้แต่ไปเฉิดฉายอยู่ในกลุ่ม Mad Time Trio จัดว่าเนื้อเรื่องหลักเพิ่งดำเนินไปถึงแค่ครึ่งทาง แต่ใน multiverse เจ้าตัวก็ได้มีบทบาทอยู่หลากหลายเรื่องราว เอาเป็นว่ามาสรุปเรื่องราวของจักรวาล Horror Tale ในแบบสั้นที่สุดกันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด เกิดขึ้นในไทม์ไลน์ของจักรวาลหลักในสิ้นเวลาของ Neutral Ending หลังจากที่ฟิกซ์เอาชนะโอเมก้าฟาวีและเลือกที่จะละทิ้งเหล่ามอนสเตอร์ให้อยู่ในโลกใต้พิภพต่อไป นับตั้งแต่ตอนนั้นจนวันเวลาผ่านไปหลายปีเหล่ามอนสเตอร์เริ่มขาดแคลนอาหาร รวมถึงสติสัมปชัญญะก็เริ่มถูกแทนที่ด้วยความบ้าคลั่งคุณแม่ทอเรียวเริ่มเสียสติไป นับตั้งแต่วันที่ฟิกซ์ทิ้งเหล่ามอนสเตอร์ให้อยู่ในโลกใต้พิภพตลอดกาลกิลบี้กลายเป็นคนอันตราย นับตั้งแต่วันที่อาหารนั้นเริ่มขาดแคลนไปแซนคลาสสิกเองเขานั้นก็พยายามประคองสติของตัวเองให้นานที่สุด เพื่อที่จะได้ไม่ให้ถูกความหิวโหยนั้นครอบงำไป แต่ทว่าสุดท้ายเขานั้นก็ไม่สามารถทนมันได้อยู่ดี ในช่วงเวลาที่แซนขังตัวเองเอาไว้ในห้องณสถานที่อย่างโรงงานไฟฟ้าหรือก็คือ The Core เหล่ามอนสเตอร์ได้ใช้งานมันอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งวันหนึ่ง มันก็ได้พังลง พร้อมกับไฟฟ้าทั้งเมืองที่ไม่สามารถใช้งานได้ ณ ตอนนี้เหล่ามอนสเตอร์อยู่ในขั้นวิกฤต นอกจากอาหารที่เริ่มขาดแคลน พลังงานเองก็เริ่มหายไปด้วยเช่นกัน ด้วยเหตุนี้มันทำให้อัลฟี่และอันไดต้องรีบหาวิธีในการซ่อมโรงงานไฟฟ้าให้ได้ ด้วยวิธีการตามหาพลังงานเวทมนต์ประเภทพลังปฏิทานให้เจอ ซึ่งมันก็ไม่ได้หายากเย็นอะไร นั่นก็เพราะว่ามันอยู่ที่แซนคลาสสิกนั่นเอง และด้วยเหตุนี้มันจึงทำให้แซนคลาสสิกกลายมาเป็น Horror Sans ในปัจจุบัน รวมทั้งมันคือจุดจบของสายสัมพันธ์ระหว่างแซนและอันไดจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแซนได้ทำให้ใบหน้าของอันไดหายไปครึ่งหนึ่งจากการโจมตีสวนกลับ แต่ทว่าทางด้านของแซนเอง เขานั้นก็ไม่ค่อยมีแรงที่จะใช้เวทมนต์มากนัก เนื่องจากอดอาหารมาอย่างยาวนาน มันเลยทำให้อันไดสามารถจับตัวแซนได้สำเร็จ และทำการขโมยดวงตาของแซนคลาสสิกออกมา ด้วยวิธีเจาะกะโหลกศีรษะของแซน จากนั้นก็ทำการนำดวงตาของแซนไปใส่ในเครื่องยนต์ เพียงเท่านี้ก็สามารถทำให้โรงงานไฟฟ้ากลับมาทำงานได้สำเร็จ แต่ทว่าสิ่งที่อันไดนั้นทำลงไป มันกลับกลายเป็นการทำให้แซนคลาสสิกที่กลายเป็น Horror Sans มีพลังเวทมนต์กระดูกที่อันตรายมากกว่าเดิม และเมื่อใครที่ไปจ้องดวงตาของแซนคลาสสิกที่อยู่ภายในโรงงานแล้วล่ะก็ ผู้นั้นจะต้องเสียสติพร้อมกับถูกสังหาร โดยการถูกระเบิดศีรษะอย่างน่าสยดสยอง หลังจากจบเหตุการณ์ในครั้งนั้น อันไดได้กลายเป็นราชินีของโลก Underground Horror Sans ได้ทำให้อัลฟี่นั้นเสียสติจนกลายเป็นคนบ้า รวมทั้งได้แนะนำเหล่ามอนสเตอร์ให้เริ่มต้นการกินเนื้อมนุษย์ จากนี้ไปเหล่ามอนสเตอร์นั้นจะไม่ต้องทนหิวอีกตลอดกาล หลังจากที่โลก Underground เข้าสู่ยุคของเหล่ามอนสเตอร์ที่กินเนื้อของมนุษย์ วันเวลานั้นก็ผ่านไป จนมาถึงช่วงเวลาที่อลิซาตกลงมาในโลก Underground เธอนั้นได้พบเจอกับฟาวี่เป็นคนแรก โดยที่ฟาวี่ก็ได้เตือนอลิซาว่าที่นี่นั้นอันตราย ถ้าไม่กินก็ถูกกิน ในระหว่างที่ฟาวี่กำลังอธิบายอยู่นั่นเอง คุณแม่ทอเรียวที่เสียสติก็ได้เข้าโจมตีใส่ฟาวี่ แต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงไปเพราะฟาวี่นั้นยังไม่ตาย คุณแม่ทอเรียวได้แนะนำให้อลิซามาอยู่กับเธอภายในรูน แต่ทว่าความจริงแล้ว คุณแม่ทอเรียวต้องการจับตัวอลิซาไปเป็นอาหารซะมากกว่า โดยที่เธอก็ได้วางแผนร่วมกับแซนในการจับตัวเด็กมนุษย์ ภายในช่วงเวลาที่อลิซาอยู่ภายในรูน เธอนั้นก็ถูกวางยาอยู่หลายครั้ง จนกระทั่งฟาวี่สามารถช่วยชีวิตเธอออกมาได้สำเร็จ แต่ในจังหวะที่อลิซาหนีออกมาจากรูน เธอนั้นก็ถูกเฮอร์เลอร์แซนฆ่าตายเสียก่อน แต่ทว่าด้วยพลังปฏิชาญบางอย่าง มันทำให้อลิซานั้นไม่ตายพร้อมกับฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เธอหนีออกมาจากรูนได้สำเร็จ เธอนั้นก็ได้ทำพันธสัญญาบางอย่างกับคุณแม่ทอเรียวก่อนที่จะเดินจากไป พร้อมกับเข้าสู่เหตุการณ์ที่อลิซาได้เผชิญหน้ากับ horror sans และพาไพรัส ภายในช่วงนี้อลิซาก็จะตายด้วยกับดักของพาไพรัสไปหนึ่งครั้ง พร้อมกับตัดไปยังช่วงเวลาที่อลิซาเดินทางไปยังร้านของกิลบี้ด้วยคำเชิญของ horror sans โดยในระหว่างที่อลิซาอยู่ภายในร้านของกิลบี้ เธอนั้นก็ได้รับรู้ถึงเรื่องราวที่เป็นจุดเริ่มต้นที่เหล่ามอนสเตอร์นั้นออกกินเนื้อมนุษย์ รวมทั้งอดีตของแซนก่อนที่จะกลายเป็น horror sans ด้วยเช่นกัน และในระหว่างที่อลิซาอยู่ภายในร้านของกิลบี้เอง เธอนั้นก็ถูกเหล่ามอนสเตอร์ภายในร้านจับตัวไปให้กิลบี้พร้อมกับทำการย่างสดเธอ ในระหว่างที่อลิซากำลังทุกข์ทรมานอยู่นั่นเอง พาไพรัสก็ได้เข้ามาแจ้งข่าวว่าราชินีอันไดกำลังเดินทางมายังเมืองสโนดิน เลยทำให้เหล่ามอนสเตอร์ภายในร้านจับตัวอลิซาส่งให้อันไดแทน ในระหว่างที่อลิซากำลังนอนทุกข์ทรมานอยู่นั่นเอง horror sans ก็ได้ปรากฏตัวออกมา และด้วยความหิวโหยมันทำให้เขานั้นต้องการจะกินเนื้ออลิซาโดยการหักแขนของเธอมาข้างหนึ่ง แต่ทว่าในจังหวะที่ horror sans นั้นกำลังจะกินแขนของอลิซาเขานั้นก็ถูกขัดจังหวะโดยฝีมือของพาไพรัส เนื่องจากอลิซาคืออาหารที่ต้องมอบให้กับอันไดซึ่งในระหว่างที่สองพี่น้องโครงกระดูกกำลังพูดคุยอยู่นั่นเอง อลิซาก็ได้ฉวยโอกาสทำการหลบหนีไปซ่อนตัวอยู่ในป่าของเมืองโซโนดิน และในช่วงเวลาเดียวกันอันไดก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมา พร้อมกับได้ถามหาอาหารของเธอเอง โดยที่เหล่ามอนสเตอร์ภายในเมืองโซโนดินก็ไม่สามารถตอบได้ว่าอลิซานั้นไปหลบหนีอยู่ที่ไหนมันเลยทำให้อันไดจำเป็นจะต้องใช้ไม้แข็ง โดยการจับมอนสเตอร์กระต่ายสัตว์เลี้ยงไปเป็นตัวประกัน เพื่อทำการเค้นคำตอบ ทางด้านมอนสเตอร์กระต่ายที่เป็นเจ้าของ เธอนั้นก็พยายามขอร้องให้อันไดปล่อยตัวสัตว์เลี้ยงของเธอไป ซึ่งในจังหวะนั้นเองมอนสเตอร์ปริศนาก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมา เธอคนนี้ก็คืออลิซาที่ปลอมตัวอยู่ อลิซาณตอนนี้เธอนั้นมีเป้าหมายในการช่วยเหลือเหล่ามอนสเตอร์ภายในเมืองโซโนดิน ซึ่งเธอนั้นก็ถูกเจ้าฟาวี่เตือนอยู่หลายครั้ง แต่เธอนั้นก็ไม่ยอมฟัง ในจังหวะที่อันไดกำลังขู่อลิซาอยู่นั่นเองเหล่ามอนสเตอร์ภายในเมืองสโนดินก็ไม่สามารถทนดูอยู่เฉยๆได้ มอนสเตอร์กระต่ายได้ขอร้องให้พาไพรัสช่วยเหลืออลิซาโดยการบอกอันไดว่ามอนสเตอร์สาวคนนั้นคือญาติของเธอ แต่ทว่าพาไพรัสดันเผลอพูดผิดไป ดันบอกกับอันไดว่าอลิซานั้นคือหลานสาวของเขาเอง มันเลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้อลิซากลายเป็นลูกสาวของแซน และด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแน่นอนว่ามันไม่สามารถหยุดยั้งอันไดได้ อันไดนั้นไม่มีทางปล่อยอลิซาไปอย่างแน่นอน มันเลยทำให้เหล่ามอนสเตอร์ภายในเมืองโซโนดินจำเป็นจะต้องตอบโต้การกระทำของอันไดโดยมีมอนสเตอร์กระต่ายและมอนสเตอร์หมารอโยการเข้าโจมตี แต่ทว่าพวกเขานั้นก็ไม่สามารถทำอะไรได้มากนัก ในจังหวะที่อันไดกำลังทรมานพาไพรัสอยู่นั่นเอง horror sans ก็ได้ปรากฏตัวออกมา พร้อมกับได้รับรู้ว่า พาเบลัสน้องชายของเขาเองได้บอกกับอันไดว่าอลิซาคือลูกสาวของแซนมันเลยทำให้อันไดยอมที่จะเชื่อคำพูดของพาเบลัสและทำการปล่อยเหล่ามอนสเตอร์ในสโนดินไปหลังจากที่อันไดเดินทางออกจากเมืองสโนดินไปเฮอร์เลอร์แซนก็ได้ทำการพูดคุยกับอลิซาเกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหมดที่เขานั้นทำลงไปเฮอร์เลอร์แซนเขานั้นพยายามควบคุมเหล่ามอนสเตอร์ภายในเมืองโซโนดินไม่ให้พวกมันกลายเป็นมอนสเตอร์เหมือนกับในอดีตที่ฟลิกนั้นเคยอยู่ในโลก Underground แต่ทว่าสุดท้ายแล้วเพราะการกระทำของอลิซามันทำให้เหล่ามอนสเตอร์นั้นเปลี่ยนไปพวกเหล่ามอนสเตอร์เริ่มมีความหวังมากขึ้นและเมื่อจบจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นอลิซาก็ถูกพาเบลัสเชื้อเชิญให้เข้าไปในบ้านของพวกเขาเองซึ่งแท้จริงแล้วมันคือกับดักที่พาเบลัสนั้นวางเอาไว้เขานั้นรอจังหวะที่อลิซานั้นจะเข้าไปหลบอยู่ในเตาอบเพื่อที่จะได้ทำการเผาอลิซาอีกครั้งหนึ่งแต่ทว่าในเวลาเดียวกันอลิซาและฟาวีพวกเขาก็รู้เรื่องนี้ดีก็เลยวางแผนเตรียมพร้อมไว้แล้วในจังหวะที่อลิซาให้ฟาวีขังตัวเองเอาไว้ในเตาอบพวกของพาเบลัสก็ได้เฝ้าดูอยู่ข้างนอกทางด้านของแซนเขานั้นไม่สามารถทนกลิ่นหอมของเนื้ออลิซาได้ก็เลยขอตัวเดินจากไปเสียก่อนแต่ทว่าพาเบลัสเขานั้นตัดสินใจที่จะเข้าไปกินอลิซาที่อยู่ภายในบ้านโดยกลายเป็นว่าพาเบลัสต่างหากล่ะที่ติดกับดักของอลิซาแทนอลิซาได้ให้ฟาวีเปิดเตาอบพร้อมกับตัวเธอเองที่ใช้ตะแกรงเหล็กฟาดเข้าใส่พาเบลัสเต็มๆหลังจากนั้นฉากก็ตัดไปทางด้านของเฮอร์เลอร์แซนที่เจ้าตัวมานั่งครุ่นคิดอยู่คนเดียวโดยเรื่องที่เฮอร์เลอร์แซนกำลังครุ่นคิดอยู่นั่นเองมันคือความรู้สึกที่ว่าเขานั้นสำนึกผิดต่อบาปที่ทำลงไปเขานั้นไม่เข้าใจเลยว่าทำไมผู้คนนั้นยังสรรเสริญเขาอยู่ทั้งที่เขานั้นฆ่าผู้คนไปมากมายรวมทั้งได้เผยแพร่ความคิดที่สุดแสนจะน่ากลัวทั้งการกินเนื้อมนุษย์และเหล่ามอนสเตอร์ด้วยกันเองด้วยคำพูดของแซนมันเริ่มทำให้เหล่ามอนสเตอร์นั้นเริ่มสั่นคลอนราวกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างณตอนนี้การใช้ชีวิตอยู่นั้นมันเริ่มตกต่ำมากขึ้นทุกทีหลังจากนั้นฉากก็ตัดไปทางด้านของอลิซาที่เธอนั้นกำลังพูดคุยกับฟาวี่อยู่นั่นเองฟาวี่ได้ด่าทอในตัวของอลิซาเพราะว่าเธอนั้นมีแต่ความคิดบ้าๆที่มันทำให้ตัวของอลิซานั้นตายได้และสุดท้ายก็ต้องให้ฟาวี่นั้นช่วยเธออยู่ดีในระหว่างที่ฟาวี่กำลังบ่นใส่อลิซาอยู่นั่นเองเธอก็ได้ทำการโต้ตอบฟาวี่ไปว่านั่นน่ะเป็นเพียงแค่เจ้าโง่นั่นแหละแน่นอนว่าด้วยคำพูดนี้มันทำให้ฟาวี่ของขึ้นเป็นอย่างมากเขานั้นได้ทำการโถมคำพูดต่างๆใส่อลิซาเล่ากับว่าใหญ่นี่แม่งไม่ยอมสำนึกบุญคุณเขาเลยแม้แต่นิดฟาวีนั้นพยายามตัดสายสัมพันธ์ระหว่างเขากับอลิซาถ้าไม่กินก็ถูกกินแต่ทว่าสุดท้ายแล้วฟาวีนั้นก็ไม่สามารถที่จะตัดสายสัมพันธ์ระหว่างเขากับอลิซาลงได้เลยตัดสินใจที่จะให้ความช่วยเหลือกับอลิซาอีกเล็กน้อยหลังจากที่อลิซาได้ขอร้องฟาวีว่าช่วยสังเกตการแซนว่าเขานั้นมาที่นี่หรือยังโดยในระหว่างนั้นเธอนั้นก็จะทำอาหารบางอย่างที่สามารถให้ความช่วยเหลือกับแซนได้ในจังหวะที่เธอนั้นกำลังเร่งมือทำอาหารอยู่นั่นเองแซนก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาเขานั้นนับเวลาที่จะเตรียมพร้อมเข้าโจมตีใส่อลิซาโดยที่อลิซาเองก็สามารถทำอาหารของเธอได้สำเร็จสิ่งนั้นก็คือเนื้อบดนั่นเองโดยที่มันก็มีลักษณะคล้ายคลึงกับซอสมะเขือเทศของโปรดของแซนและเมื่อเฮอร์เลอร์แซนเห็นเช่นนั้นมันทำให้เจ้าตัวเกิดอาการช็อกขึ้นมาในทันทีพร้อมกับความรู้สึกที่ไม่เข้าใจที่ก่อตัวขึ้นมามากมายเออตัวของฉันได้ฆ่าผู้คนไปมากมายรวมถึงเรื่องเลวร้ายต่างๆเหล่านั้น ทำไมล่ะแต่กลับกลายเป็นว่าผู้คนเลือกที่จะทำดีกับฉันอยู่ ฉันแค่รู้สึกไม่เข้าใจนะ และเมื่อ horror sans นั้นพูดจบ เขานั้นก็ได้ถอนหายใจเฮือกใหญ่พร้อมกับเดินจากไป โดยในช่วงเวลาเดียวกัน ฟาวีก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมา เขานั้นเห็นทุกการกระทำของอลิซาและเริ่มเข้าใจในตัวอลิซามากขึ้น อลิซานั้นต้องการช่วยเหลือเหล่ามอนสเตอร์ ที่พวกเขานั้นทิ้งความหวังเป็นเวลานาน ฟาวีนั้นยอมรับว่าเขานั้นโง่เอง ถ้าอลิซาโจมตีใส่เขาด้วยมีดนั่น เขาก็จะไม่โจมตีสวนกลับ แต่ทว่าทางด้านของอลิซาเธอนั้นไม่ทำมันอย่างแน่นอน พร้อมกับทำการจูบให้อภัยฟาวีไปหนึ่งที เมื่อเธอให้อภัยฟาวีเสร็จแล้ว ก็กำลังจะออกจากบ้านของ horror sans แต่ทว่าเธอนั้นก็ถูกมอนสเตอร์หมีเข้ามาขวางทางเสียก่อน เจ้าตัวต้องการจะตอบแทนอลิซาจากเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ รวมถึงต้อนรับอลิซาเข้าสู่ครอบครัวเหล่ามอนสเตอร์ภายในเมืองสโนดิน โดยที่เจ้าตัวก็ได้มอบอาหารบางอย่างให้กับอลิซาด้วยเช่นกัน พร้อมกับเรื่องราวของ horrortale ในช่วง phase แรกก็ได้จบลงในที่สุด จัดว่าเป็น comic ที่อยู่กับพวกเรามาอย่างยาวนาน ในช่วงท้ายฟาวีก็ได้เข้ามาพูดคุยกับผู้อ่านอีกเล็กน้อย และโปรดติดตามเรื่องราวของสาวน้อยคนนี้กันต่อไป ขอขอบคุณที่รับฟังจนจบ จี จี ดับเบิลยู พี Good Game Will Play.